สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาพ้อๆ กับอ้อมๆ คือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อ้อมๆ พาพี่พาน้องพาเอฟซีทุกคนนะคะ มาเก็บพริกอยู่สวนนะคะ ที่เริ่มแดงแล้วนะคะ ก็สิเก็บเฉพาะพริกแดงนะคะ ส่งให้เพื่อนนะคะ ก็มาลงมือเก็บบักพริกนะ อากาศก็ครึ้มๆ ค่ะ เบิ่งแน่คือฝนสิตกนี่จ้ะ ต้องฟ้าวเก็บเนาะค่ะเนาะ มาเก็บบักพริกซอยกันเด้อจ้า ไป เก็บบักพริกนำกันจ้า นี่จ้า เฮามาเก็บพริกซอยกันจ้า เก็บพริกแดงนะคะ บ่ได้มาเก็บ บางหน่วยก็สิเริ่มแห้งไปแล้วเนาะ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวจั่งไปเลือกเอา อันใดที่มันแห้งก็เอาเก็บไว้ ถ้าเป็นพริกแห้งเนาะ จ้ะ จ้า พริกของไทยเฮาล่ะจ้ะ เผ็ดเผ็ดเด้จ้ะนี่ เก็บพริกมือเดียว <laughs> มือหนึ่งคาถ่าย คาถือกล้องเงิดหลาย เป็นยูทูบเบอร์เนาะ บ่เคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ดเด้ บางอย่างก็ได้จ้ะ นี่ค่ะ ป่าบักพริกลืมให้เบิ่งจ้ะ เนี่ย มาเก็บซอยเนี่ยจ้า พุ้นนะ แดงหลายอยู่เด้จ้ะ มา ป้า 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 ฟ้าวเก็บ <laughs> สายแน่กะอย่าว่ากันเด้อ กล้องใส่มือถือถ่าย บ่มีไม้กันสั่นเนาะจ้ะเนาะ ยังบ่มีงบซื้อไม้กันสั่นดอกจ้ะ ไม้กันสั่นก็แพงอยู่เด้อ แถมหาซื้อยากจ้ะ อยู่นี่บ่คือทางเมืองไทยเฮาเด้ ทางเมืองไทยหาซื้อง่ายๆ เอ้า ขาดมาเป็นพวงเลยพี่น้อง โอ้ย เงิดหลาย ที่จริงมันต้องใส่สองมือจับข้างล่างนำเนาะ แล้วก็จับตัวด้านบนนำสินะ พาไปเบิ่งหน่วยใหญ่ๆ ดีกว่า นี่ เดี๋ยวที่เหลืออ้อมยังสิมาเล็มเก็บเอาดอกผู้เดียว เฮาถ่ายคลิปเฮาเอาหน่วยใหญ่ๆ จั่งซี้เนาะ จั่งสิได้เห็นชัดเจนเนาะจ้ะเนาะ กะอ้อมกะเฮ็ดสวน จะเฮ็ดสวนทุกปีเนาะ ช่วงเดือนกันยา ตุลา พฤศจิกากะเก็บผลผลิตนะคะ เก็บผลผลิต มันเริ่มหนาวแล้วจ้ะ เดือนนี้เดือนตุลาเนาะ เอาหลุดไม้หลุดมือใช่ละ ลนเฮียไปใส่ละโอ้ ฟ้าวได้จ้ะย่านฝนตกนำ ผ้าเก็บหน่วย ใหญ่ๆเนาะ ที่มันเห็นชัดๆ ได้จักคลิปหนึ่งกะ สิเริ่มเก็บ ตั้งใจเก็บเลยตอนนี้ถ่ายคลิปไปนำก่อนจ้ะ พริกนี่ มันเป็นพริกหลายสายพันธุ์เนาะที่อ้อมเอามาปลูกเนาะเพราะว่าอ้อมสิค้นหาพริกเผ็ดนะจ๊ะ คิดค้นหาเอาพริกเผ็ดมาปลูก แม้แต่พริกที่อยู่ต่างประเทศนี่อ้อมก็สิคิดค้นเอามานำเลยจ้ะ คันอันใดเผ็ดอ้อมก็สิเอามาปลูกถ้าเกิดว่ามัน มาปลูกแล้วมันเผ็ดบ่คักอ้อมก็เซาปลูกจังซี่นะคะ บัดที่นี่ มันก็เลยแบบว่าคล้ายๆกับเพิ่นผสมกันตัวมัน ก็เลยสิเป็นไทยแท้ก็สิบ่ไทยแต่ว่าหั้งเผ็ดนะคะ หน่วยใหญ่หน่วยงามจ้ะนี่ จะเก็บเอาหน่วยแดงนะคะเนี่ยก็หน่วยส้ม หน่วยส้มนี่จักหน่อยก็แดงนะก็เลยเก็บไปพร้อมกันโลด เดี๋ยวส่งไปให้หมู่นะคะหมู่ที่อยู่ประเทศเดียวกันนี่ละจ้า เพิ่นสั่งมาเนาะ รอบนี้เพิ่นอยากได้6 กิโลเนาะแต่ว่าบ่รู้ว่า พริกแดงอย่างเดียวนี่ จะได้พอ6 กิโลบ่คันบ่พอกะ รอบหน้าจังส่งไปใหม่เนาะก็ รอบนี้เก็บได้เท่าใดกะ ส่งไปเท่านั้นก่อนจ้ะ มันก็เป็นรายได้เสริมของเฮาอีก ทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ใครกว่าอยู่ซื่อๆใครกว่าปลูกกินซื่อๆเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ก็บ่มีหยังค่ะ เก็บพริกอย่างเดียวจ้ะ <laughs> ไผก็สิเก็บคือกันอยู่ดอกเนาะ แต่ว่าอยากให้เห็นบรรยากาศอยู่ต่างประเทศนะ ปลูกพริกปลูกผักนะคะ นี่จ้า ให้เบิ่ง โอ้ย ยังบ่ได้เก็บจักเทื่อเลยเด้เนี่ยจ้ะ พริก ให้เบิ่งสวนพริกซะก่อนเนาะ นี่จ้า อุ้ย งามอยู่เด้นี่ นี่จ้ะ เก็บต่อ <laughs> สิบ่แล้ว ฝนสิตกห้ำหัวก่อน เดี๋ยวสิเล็มเก็บอยู่จ้ะ อันนี้เก็บ มาเก็บลงคลิปซื่อๆ ก็เลยหาย่างหาเก็บต้นที่มันเก็บง่ายๆ เนาะจ้ะเนาะ ส่วนต้นใดที่มันอยู่เตี้ยๆ เป็นผกเป็นพุ่มหยังซี้ก็เดี๋ยวสินำเก็บอีกทีหนึ่งจ้ะ นี่พริกพุ่มเป็นพุ่มเตี้ยๆ แต่ว่าดกๆ เลยจ้ะนี่ นี่เป็นพุ่ม เอฟซีบางคนเพิ่นก็ว่าอยากเห็นอันมาอันบรรยากาศมาเก็บพริกเก็บหยังอยู่สวนว่าซั่นจ้ะ ก็เลยถ่ายคลิปไปนำบ้างนะคะ บางเทื่อมาเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังก็บ่ได้ถ่ายสุรอบดอกจ้ะ เพราะว่ามันบ่มีเวลา ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วจั่งซี้นะจ้ะ ฟ้าวไปซอยหมู่ ฟ้าวไปขึ้นไร่ซอยหมู่ <laughs> อันนี้ก็เอาเดี๋ยวก็สุก มันสุกแล้ว แต่มันบ่แดงค่ะ ก็ซื้อเอาไปนำ มื้อเดียวมันก็แดงแล้ว คันเฮาเด็ดออกจากต้นมันจ้ะ นี่จ้ะ หน่วยงามๆ เลยจ้ะนี่ ใครอยากชิมฟรีมาเด้อจ้ะ ชิมฟรี ชิมฟรี ชิมพริกฟรี <laughs> เดี๋ยวอ้อมขอมาถ่ายรูปกันนะ เดี๋ยวสิบ่มีภาพพริกงามๆใส่หน้าปก เอาภาพนี้แล้วกันเนาะ จึ๊บ ถ่ายภาพหน้าปกจ้ะ เอามาเก็บพริกต่อ เดี๋ยวอัดคลิปแล้วอ้อมสิฟ้าวเก็บพริกจ้ะ เก็บสองมือมันจังถนัด อันนี้เก็บมือเดียวบ่ถนัดจ้ะ นี่ เราเอาแต่พริกแดง เดี๋ยวเดือนพฤศจิกาอ้อมก็ต้องมารื้อสวนเด้อค่ะนี่ เก็บออกหมดเลยจ้าบักพริกนี่ ก็สิเอาไปส่งให้หมู่กินฟรีนะคะ ให้เพิ่นเสียแต่ค่าส่ง ส่วนค่าพริกบ่ได้เสียเนาะ แต่ว่ามันสิเป็นบักพริกเขียว พริกเขียว แต่มันก็เผ็ดจ้ะ มันแก่ เพราะว่าอ้อมสิเก็บไว้กินคนเดียวก็เก็บบ่ไหวค่ะ กินบ่ทันดอก มันหลาย ที่ในตู้เย็นนะ ที่เก็บไว้แช่เย็นไว้ก็ยังบักหลายหนึ่งเด้อจ้ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ พอหอมปากหอมคอ ยังอีกหลายจ้ะ เดี๋ยวอ้อมต้องเก็บพู้น ยาวไปฮอดพู้นเนาะค่ะเนาะ พริก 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 แดง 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 ฝนก็สิตกคือกันค่ะ พุ้นน่ะ ฝนมืดอยู่ ค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ หม่นอยู่ในป่าบักพริก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์คือเก่าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอ้อมสิขอตัวเก็บบักพริกก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิฝนสิตกมาก่อนเนาะ พบเจอกันคลิปหน้า คลิปต่อๆไปกับอ้อมๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะ เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบาย อุ้ย เอาบักพริกไปตำบักหุ่งบ่จ้า